สวัสดีค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ประเทศไทยของเราโชคดี ที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของชาติ ที่มีคำสอนทำให้ผู้คนศรัทธา ยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า ธรรมเจรีสุขังเสติ คือผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข แต่ที่เราเดือดร้อน นอนเป็นทุกข์ ก็เพราะไม่ประพฤติปฏิบัติในธรรม ดังนั้นเราทุกคนควรสร้างคุณธรรมของชีวิต ด้วยจิตที่อาสา โดยการยึดมั่นในหลักปฏิบัติธรรม สังคหวัตถุสี่ประการ ได้แก่ ทาน ปริยวาจา อัตถจริยา สมานตตา ในการครองตน ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ถึงคราวทุกข์ ร่วมด้วยช่วยกันแก้ ถึงคราวแย่ ร่วมด้วยช่วยประสาน คราวลำบาก ร่วมด้วยช่วยการงาน ด้วยเบิกบานจิตอาสาเมตตากัน ดังนั้นจึงให้ความหมายของคำว่าจิตอาสาไว้สองประการ ได้แก่ หนึ่ง จิตอาสาทางโลก หมายถึง อาสาสมัคร ช่วยเหลือส่วนรวม หรือผู้ที่ทุกข์ยาก สอง จิตอาสาทางธรรม หมายถึง ความมีเมตตากรุณา คิดถึงประโยชน์สุขของผู้อื่น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เวยยาวัจจมมัย คือ บุญที่เกิดจากการทำเพื่อส่วนรวมนั่นเอง ท่านคณะกรรมการทุกท่านคะ ความมีจิตอาสาในสังคมใด สังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่ ปราศจากทุกข์ ปราศจากความขัดแย้ง และจะงดงามด้วยการสงเคราะห์ ซึ่งการสงเคราะห์นี้เกิดจากการมีจิตอาสานั่นเอง กล่าวได้ว่า สังคมเปรียบได้กับเรือน ผู้คนเปรียบเสมือนหลังคา จิตนี้หนาเปรียบเช่นพื้นบ้าน ถ้าหลังคาบ้านรั่วแล้ว ผืนบ้านย่อมตากแดดตากฝน จนตัวบ้านผุพังทลายไป ฉันใดที่ใจมิได้มีความมุ่งมั่น บุกบัน ด้วยหลักธรรมที่ช่วยเหลือกันนี้ ฉันนั้นย่อมเสื่อมโทรม พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสหลักธรรมที่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ว่าด้วยหลักธรรมของสังคหวัตถุสี่ประการ ได้แก่ หนึ่ง ทาน คือการให้สิ่งของของตนแก่ผู้อื่น เช่น โครงการพลังจิตอาสา คนไทยเราไม่ทิ้งกัน ในวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นต้น สอง ปิยวาจา คือการพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ประสานน้ำใจช่วยเหลือกัน การพูดเป็นบันไดขั้นแรกของการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เกิดพลังที่เป็นประโยชน์แก่สังคม เช่น การพิพาทเรื่องสารตะกั่วตกค้างในแหล่งน้ำธรรมชาติทางภาคเหนือ โดยการประสานงานให้ภาครัฐเร่งดำเนินแก้ไขด่วน สืบเนื่องจากแหล่งน้ำใช้อุปโภคบริโภคของคนในชุมชน สาม อัตถจริยา คือการสงเคราะห์ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สี่ สมานตตา คือการมีจิตใจหนักแน่นในการทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่น และปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างเท่าเทียม ภาพเหล่านี้จึงเป็นภาพสะท้อนสังคมที่ดี เพราะทุกคนรวมแรง รวมใจ รวมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดี โลกของเรามีการแบ่งปัน โดยการยึดในหลักจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว จิตอาสาทางโลกและทางธรรม น้อมนำหลักธรรมสังหวัตถุสี่ประการ มาปฏิบัติต่อสังคม จะทำให้ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง ประเทศชาติสันติสุข ปราศจากความขัดแย้ง ท่านคณะกรรมการทุกท่านคะ คนไทยทุกคนจะมีข้อเสียตรงที่มีความเห็นแก่ตัว ไม่มีการเสียสละ ดังนั้นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม จะทำให้บ้านเมืองพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร เราควรปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนเกิดความรักและศรัทธา ในสถาบันอันเป็นศูนย์รวมในการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืน โดยการมีจิตอาสาเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างสังคมให้เป็นสุข ความดีที่ควรทำ ควรปลูกฝังนำไปใช้ เมตตานำจิตใจจะช่วยให้โลกร่มเย็น เมตตาต่อสัตว์โลกให้พ้นโศกแสนยากเข็ญ ความดีนั้นจำเป็นเราทุกคนจะต้องทำ สำหรับการบรรยายธรรมะในหัวข้อ ทำอะไรก็ติด ถ้าจิตไม่อาสา ขอบคุณค่ะ